มาพี่นี่
ฮะ
ขึ้นป่าโชว์พี่น้องบุญไหนวะ
อีกแล้วเหรอ โอ้
<laughs> บักไง
ย
บักไงบักไงพี่น้องบักไง มันถึกเบ็ดมาเมื่อเช้าเนี่ยพี่น้องเลย ใส่เบ็ดมาเมื่อเช้า
บ้านหาพ่อใหญ่หานี่สงสัยจะขายดีอยู่นะ
เอ๊ะขึ้นป่าโชว์พี่น้องมา
ขึ้นปลาแม่งทุกมื้อ
เอ้ย ปลากินนี่มันจะขึ้นได้หลายปานใดพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ ออกมาแล้วครับ เนื้อฉ่ำไหมพี่น้อง ว่าเพิ่นที่ได้หลายปานใดพี่น้อง ไซมอนหรือซูโม่ง บ้านเขาเอิ้นซูโม่งนะพี่น้อง อยู่นี่เขาเอิ้นไซมอนว่าซั่นว่า
อยู่ฝรั่งเขาเรียกสมงอยู่เมืองไทยเขาเรียกไซมอนกลับหน้ากลับหลัง
เจ๊
ว่าอยู่เมืองไทยเขาเรียกสมงเขาไม่รู้หรอก
เต้
เออ
ไซมอนเด้
เออ
เมืองไทยเขาเอิ้นไซมอนพี่น้อง เอิ้นซูโม่ง อยู่นี่เขาเอิ้นซูโม่ง
ว่าวปิ้นหน้าปิ้นหลัง
อยู่นี่เขาเอิ้นซูโม่งอยู่ไซมอน โอ้ย โอ้ย ว่าขาดปดไปเลยพี่น้องเลย
ไปเมืองไทยเดี๋ยวพาไปกินปลาแซลมอนปลา
ดีครับ เออ ต้มส้มต้มส้ม เนี่ยช่ำๆ ท้องแล้วเอาไปเฮ็ด ปลาส้มพี่น้อง
เลิก บ้าน
นี่ครับ ผัดกะเพราก็แซ่บด้วยเด้อพี่น้อง
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ผัดกะเพราปลาแซลมอน ได้หลายเมนูพี่น้องเอ้ย นี่เปิดหนังเพิ่นพี่น้อง
หนังเอาไปทำกอง
นำเอาไปตากแดดแซ่บ <laughs>
เรียกว่าทำกอง
ตากแดดทอดแซ่บด้วยพี่น้องเอ้ย บ่มีแดดเหรอตาก พึ่ง เตาฮ้อนก็เดี๋ยวแห้งพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ผัดกะเพราแมลง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
นี่ครับ ตากแดดทอดแดดแซ่บไปแท้เลยพี่น้องมันมอง มาครับ ปาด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 
เอา บ้าเอ้ย
เป็นบ้าเลย
ต้มแม่งทั้งดุนเลย
เอ้ยครับ
นั่นก็ไปแอบปล่อยอยู่ตรงไหนวะ รู้จักบอกหรอก
นี่ครับ
ร้อนนะ
แก้มบอกพี่น้องแก้ม หรือแก้มหรือสิก้อย
สั่งหรือแล้ว
ไปก้อยซูมงบ่พี่น้องไปก้อยปลาไซมอน ก้อยแต่เนี่ยแต่ ไก่หลายก้อยซูมงมึงก็ได้แบบ บ่หวานจ้อยบ่เลยเนี่ย ครับ ปลาตัวนึงได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย นี่นะครับอยู่เมืองไทยแพงไงใช่เคยจิ้มบาซาบินะบ่ อันนี้อยู่นี่สดๆพี่น้องเอ้ย นะครับนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับได้ ขึ้น ปลาบายไงพี่น้อง ตัว ต้มยำหรือจะนึ่งหรือจะทำแบบไหนพี่น้องเนี่ยนะ
ต้มยำหาอะไรคนต้มยำไม่อยู่เว้ย
คนต้มยำไปหาเห็ดจริง เออกระดูกแข็งแค่
นี่ใช่ไหมเนี่ยรัดแล้วร้อนเนี่ยรัดแล้วเอาเข้าตู้เย็นนะแม่งกระป๋องเป็นลาเลยนะ
เอาไว้
เออ นี่ว่านั่นนะเนี่ยแม่เห็นแค่เนี้ย ไม่ถั่วที่แตก
ทอด <laughs> นี่ครับท้องเพิ่นยังแซ่บเลยพี่น้อง ครับคลิปขึ้นป่าโชว์ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับด้วยสมัครก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe bye bye พี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม